สบายดีพี่น้อง วันนี้ก็มาแบบบ่ได้ตั้งใจพี่น้อง <coughs> เข้าป่าอีกแล้วพี่น้อง มาแบบ บังเอิญพี่น้อง <coughs> ออกมาหน้าก็เลย แวะมาพี่น้อง เบิ่งสิได้เก็บหยัง มีอยู่บ่
โบก่อน
เก็บหมากบกพี่น้องนี่ ยุงยุง พี่น้อง เก็บหมากบกคือหมากน้อยเลย หลังจากฝนตกแล้วมัน มันหล่นแล้วก็ป้าให้มันหลอนก่อนนะพี่น้องกาบมันหล่นเก็บเอาในมันบาดนี่ บ่คือตะกี้นะพี่น้องตะกี้นี่ห้วย ปล่อยงัวเข้ามาก็ ถ้าเก็บเอาอยู่คอกพู้นแหล้ว เดี๋ยวนี้บ่มีงัวแล้ว หมากน้อยเนาะ ถ้าไปเก็บหมากใหญ่มันพู้นนะ หมากกระบกพี่น้อง ต้นบักใหญ่ แม่มีนาเข้าป่าอีกแล้วพี่น้อง อยู่ในมืดมืด เข้าป่าหน่อไม้อีกแล้วพี่น้อง เพิ่นมักหาหน่อไม้ แนวมันไปบ่เป็นเพิ่นวะ
เป็นพระพันนะ
หน่อไม้
ที่บอกบอกโคนเจ้าน่ะ
ใช้หน่อไม้ไล่นะ ก็ ไม่ไล่พี่น้อง ต้มจำแจ่วแซ่บขนาดได้พี่น้องเอ้ย หมุนไปหมุนมาก็เจอเห็ดปวกเป็นหมู่ครับ เอาหยอด นี่พี่น้อง น้อยๆก็เอา แนวมันอึด
ดูด้วยกระถาง บุกก็บ่เก็บหน่อย
แต่อยากตัดไปเห็นหัว ไม่นะ
ไม่ถึงใช่มันหน่วยใหญ่สันใดเนาะบ่ปกเนาะ
บ่หอดมองมันเคยมาจากเถื่อนี่ ก็เอาไม้ไหล
ไม่ได้พามา
ก็ใหญ่แน่อยู่นี่ ก็
เขาบอกฮักอยู่ แล้วพ่อไปทางนั้นนะพ่อ น้องโมด้วย
ต้มจำเจียวเลยนะไม่ไหล
ก็แซ่บนะไม่คนงาม
แซ่บ
ก็เป็นทางป่า
ยุงเลยไว้เด้อยุง ยุงหลายกว่าหน่อไม้อีกพี่น้องเอ้ย
เอาซ่อมนะพ่อ ไม่ใช่ โอ้
เอ้าคือซับสันแท้ ฮะ
แข็ง
วันนี้มันถือกระตายให้เขาพี่น้อง คนถือกระตา
ไปทางใดแล้วครับเนี่ย
นี่เหี้ยเบิดละ ป้าก็โหกให้หมด เพิ่งแน่พี่น้องป้านะจนบุญทางให้หมด ไปหาเฮ็ดยังบ่หกปานนี้ ไปทางใด
ไม่ติดใจนะทางทาง
หน่อไม้ไล่อยู่ดงเด้อพี่น้องโมเมนต์อยู่แม่นอยู่ห้วยเด้อ หน่อไม้ดงอยู่ดง เขาดงเลยพี่น้องมัน ดงนะคำพี่น้อง จะบอกนะว่าไปบ่ถือป่าหน่อไม้ไล่นะ
ทางเลย
<laughs> ฟ้าคนหมดไปตัวที่ละบาด
ไปยังบ่เห็น
โอ้
เออมือนักหลาย
วัดจำนั่นแหละ เพิ่นหลงบ่อนพี่น้อง จำป่าหน่อไม้บ่ได้เข้าไปบ่ถือ เข้าบ่ถือป่า ป๊อดเขากดคุ้มพี่ช้างอัน คุ้มพี่ช้างคือมาใหญ่แท้ ผู้ อย่าบอกนะเขาตัวกลต่อไม่ยุ่ง เลิกก็เลิกสวมหัว ก็ โอ้ยอยากได้ไปเห็นหัวเด้อ มาเพาะจนได้พี่น้อง ป่าหน่อไม้ไหล นี่ก็สี่หากอมีแต่กอใหญ่ๆเลยพี่น้อง ไปเขียวๆเนี่ย หน่อไม้ไล่เลยพี่น้อง นี่อุตส่าห์หยุดงานมาหาหน่อไม้ไล่นี่บ่ ก็หน่อไม้ หกหก พี่น้อง ต้มกินเล่นก็ได้หน่อไม้ แซ่บเลยนะ ไม่เอาหน่อย
เป็นอะไรนี่นะ
ฮะ
เป็นอะไรนี่
จากมืดเนี่ยเด้อพี่น้องก็หน่อไม้ ยุงยุงยุง หักเลยได เริ่มคันคายเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ ไม่มันเป็นคน ไม่ไร คนปักกับคันพี่น้อง ออกหดทาง ก็ จะคันยุงบ่จะคันหรอไหม หมุนอย่างเดียว มีอยู่บ่เดี๋ยวนี้ โอ้ยยุง ยุงหลายพี่น้อง ออกมาเลย บอยเสือมันกับบริยู กินเฉย
หาบ่เบิดซ้ำเนาะ
เครื่องกระตาพี่น้อง
หาบ่เบิดซ้ำ
ยังบ่เบิดอยู่ อะไรคือบ่หานเบิดจ้ะ เมื่อยเลย
มืดแล้ว
เบิดอยู่ลิตรหนึ่งพี่น้องเลือด บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวพี่น้องส่งครับผู้ <laughs> ตรงนี้บ่ได้ตั้งใจว่าสิมาหาหน่อไม้ โอเคเนาะพี่น้องขอจบคลิปเพียงนี้นะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ สเล้งคันเก่าเฮาพี่น้อง มาก็ดิ ได้เครื่องกระตา